Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะ พบกับ Thai Charms ยามเย็นนะคะ แต่อยากกินแซ่บค่ะ เมนูวันนี้ชื่อว่า มาม่าเกาหลีแสบตชดนะคะ มาม่าเกาหลีต้นกระเทียมป่าค่ะ นี่ ต้นกระเทียมป่า วันนี้ไปเก็บกระเทียมป่าอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ว่าเอาของเก่ามาใช้ก่อนค่ะ ของเก่าที่ใส่ตู้เย็นไว้2อาทิตย์ดูสิคะ สวยงามเพราะมันเป็นแบบตามธรรมชาติไม่ได้ใส่สารนะคะ ก็ยังไม่เสียไม่เน่านะคะ ยังอยู่สวยงามอยู่เลยค่ะ อันนี้แหละค่ะเราจะมาทำมาม่าแซบตชดกันค่ะ เป็นการรับประทานมาม่าเผ็ดคูณ2ครั้งแรกของคุณแม่น้องข้าวนะคะ ไม่เคยกินเลยค่ะ ไม่รู้ว่ามันเผ็ดขนาดไหนนะคะ จะหูฉี่จะแสบตชดหรือว่า แสบตะเวนชายแดนนะคะ เราก็มาดูกันเลย เดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันค่ะ ผักที่มีในตู้เย็นก็มีประมาณนี้นะคะ มีไม่เยอะเลยค่ะ ก็วันนี้มี3ผักนะคะ แครอท บรอกโคลี แล้วก็กระเทียมป่า ไฮไลท์กระเทียมป่าของเรา อีกเมนูหนึ่งที่จะทำวันนี้ก็แสบเหมือนกันค่ะ แสบสถานป่านะคะ ยำมะม่วงสับไว้เรียบร้อย หอมแดงของไทยก็ หั่นสับไว้เรียบร้อยนะคะ ไปเลยเราไปต้มมาม่ากันก่อนค่ะ ก่อนต้มมาม่าเราก็ต้มผักนะคะ คุณแม่น้องข้าวก็ง่ายๆสบายๆค่ะ ผัก ก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ เอามาต้มนะคะ น้ำเราก็เปิดน้ำเดือดจากก๊อกเรียบร้อยเลยค่ะ จากนั้นเนื่องจากว่าเป็นน้ำเดือดอยู่แล้วนะคะ เราก็เทผักลงไปเลยนี่ แล้วก็รอเดือด3นาทีค่ะ ระหว่างที่เรารอผักสุกนะคะ เราก็มาเตรียม ปลากันค่ะ คุณแม่น้องข้าวมีปลาแซลมอนนะคะ ซื้อมาแพ็กเกจแบบนี้เรียบร้อย เราก็มาเตรียมใส่จาน เราจะกินมาม่าเกาหลีแสบตอชโดกับปลาแซลมอนนะคะ ปลาแซลมอนที่อยู่ในแพ็กเกจก็แกะออกมาอย่างนี้เลยนะคะ ง่ายๆใช้ช้อน ส้อมเนี่ยค่ะ ดึงออกมาเลย อันนี้คุณแม่น้องข้าวก็จะวางไว้ตรงนี้นะคะ หัวมุมเนี่ยค่ะ หยุมๆเลยค่ะ วันนี้เราจะแบบง่ายๆสุดๆเลยนะคะ คุณพ่อน้องข้าวกับคุณลูกเขาก็ทานไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมปังค่ะ นี่ ประมาณนี้นะคะ ผักของเราก็สุกได้ที่นะคะ ก่อนที่ผักจะสุกไปกว่านี้คุณแม่น้องข้าวก็จะเอา มาม่าลงไปเลยค่ะ ต้มพร้อมกัน แต่คุณแม่น้องข้าวจะไม่ใส่พริกเนาะ เพราะว่ากลัวเผ็ดนะคะ กินพริกไม่เก่งหรอกค่ะ แต่ว่า นี่ อยากลองชิมนะคะ เป็นการครั้งแรกนะคะ ซองพริกเขามีเป็นแบบนี้เนาะ เขามีผักอันนี้นะคะ ใส่ลงไปด้วยค่ะ สาหร่ายแห้งนั่นเองค่ะ สาหร่ายกับงา โอ้ มันต้องใช้โรยเนาะ คุณแม่น้องข้าวพลาดแล้วล่ะ เอาใส่ลงไปแล้วไม่เป็นไรค่ะ กลับค่ะ ก็เนาะ ทำทานครั้งแรกนะคะ ไม่เคยเลย เป็นการ กินครั้งแรก จากนั้นเราเอากระเทียมป่ามาใส่ทีหลังนะคะ ไฮไลท์สุดๆก็ตรงกระเทียมป่านี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ นี่เป็นต้นแบบนี้เลย แต่ขอตัดครึ่งแล้วกัน เป็นใบด้วยค่ะ เป็นใบเป็นต้นมีประโยชน์หมดค่ะ กระเทียมป่าเขาจะยุบตัวเนาะ ขอใส่อีกครึ่งหนึ่งแล้วกัน <laughs> ชอบทานนะคะ ติดใจค่ะ ทานแล้วติดใจมาก พี่น้องคะ ก่อนที่จะสุกไปมากกว่านี้เรามาลองเติมพริกกัน คุณแม่น้องข้าวจะค่อยๆเติมนะคะ เพราะว่าถ้าใส่เยอะเดี๋ยวทานไม่ได้เนาะ แค่นี้ก่อนแล้วกัน <laughs> กลัว กลัวค่ะ ดูสีเขามาแล้วนะคะ เอาอีกนิดนึงเนาะ พอก่อนค่ะ ขอปิดไฟนะคะ เดี๋ยวมันจะ เปื่อยค่ะ เรามาตักใส่จานกันเนาะ เป็นไงคะ ว้าว หน้าตาว้าวเนาะ ว้าวไหมคะ เดี๋ยวเอาพริก ใส่ข้างบนนิดนึง นี่ ไว้อย่างนี้